พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ตามลำดับ เมื่อทรงพิจารณาถึงมหาปัฏฐานอันละเอียดสุขุมเป็นอนันตนัย ปิติก็เกิดขึ้น เมื่อปิติเกิดขึ้น พระโลหิตก็ใส เมื่อพระโลหิตใส พระชวีก็ใส เมื่อพระชวีสดใส พระรัศมีขนาดเท่าเรือนยอดก็ผุดขึ้นจากพระวรกาย พระรัศมีมีวรรณะดังนอแก้วประพานออกจากพื้นพระบาท ทะลุมหาปัตตภีแหวกน้ำเป็นสองส่วน ทำลายกองลม เล่นไปตลอดอัชภากาศ เกี่ยวพระรัศมีมีสีเขียวเหมือนพวงแก้วมณี หมุนเป็นเกลียวผุดขึ้นจากพระเศียร ทะลุไปยังเทวโลกทั้งหกชั้น เลยพรหมโลกเก้าชั้น เล่นไปตลอดอัชภากาศ ตลอดจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุด